ใครมีน้องหมากินยากและมีอาการแพ้ร่วมด้วย ที่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าน้องแพ้อะไรชัวร์ๆอยากให้มาลองตามดูเคสน้องจีซูกันนะคะ น้องจีซูนะคะ เขาเป็นสุนัขสายพันธุ์เวสตี้นะคะ ที่คุณปูเป้เนี่ยเขาทักมาปรึกษาทางเพจของเราว่าน้องเนี่ยไม่ยอมทานอาหารเม็ดเลยนะคะ หนักเข้าถึงอ้วกออกมาเป็นน้ำย่อยสีเหลืองๆนะคะ ที่สำคัญพฤติกรรมของน้องก็คือว่าไม่ทานอาหารเป็นมื้อเลยนะคะ มีอาการขนร่วงร่วมด้วยรวมถึงอาการแพ้อาหารโดยที่คุณปูเป้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องแพ้อะไรนะคะ เนี่ยมีอาการคันมาตลอดเลยนะคะ พอหยุดมาเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยขอลองเป็นโปรอยากลองนะคะ 1.5 กิโลไปก่อน ทางร้านเรานะคะ ก็เลยมีคำแนะนำแล้วก็ส่งคลิปในการปรับพฤติกรรมให้ด้วยนะคะ คุณปูเป้ก็ลองไปทำตาม แล้วดูผลลัพธ์นะคะ หลังจากลองทำตามของเรา กินเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ กินดีหมดเกลี้ยงทุกมื้อเลย แล้วก็กลับมาขอบคุณว่าเนี่ยดีใจมากที่น้องกินเป็นมื้อได้แล้วนะคะ รวมถึงหลังจากนั้นก็แวะมาสั่งเพิ่มอีก1ถุงนะคะ บอกว่าไม่มีเบื่อเลยน้องเวสตี้ชอบมากๆนะคะ แล้วมุกก็ถามไปเพิ่มเติมว่าเนี่ยอาการคันของน้องดีขึ้นไหมนะคะ ได้ลองหยุดขนมที่เกี่ยวกับไก่หรือยังนะคะ คุณปูเป้บอกว่าหยุดทุกอย่างเลยนะคะ กินแต่อาหารเม็ดของ Doglicious อย่างเดียว อาการคันก็เบาลงแล้วก็มีความสุขกับการกินมากขึ้น สุขภาพของน้องจีซูก็ดีขึ้นได้ชัดแบบนี้ ทางเพจของเราดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ